สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมขอมารีวิว ชิมาโน่ Nexave นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ สี่พัน นะครับ สี่พัน เอช จี ครับ ตัวนี้อยู่ในราคาพันต้นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อุปกรณ์และ body ด้านนอกเลยครับ ตัวนี้จะเป็น เนื้อกาไฟนะฮะ มีน้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยห้า กรัม อลูมิเนียมเจาะรูนะฮะ เพื่อลดน้ำหนัก ใส่สาย สิบ ปอนด์ได้ถึง สองร้อย เมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว spool กันก่อนเลยครับ นี่ครับ spool ก็จะมีฝา หมุนขนาดใหญ่ขึ้นนะฮะ นี่ครับ ระบบเบรกข้างในก็จะเป็นระบบ duo brake นะฮะ จะมี ขออนุญาตแกะให้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในครับ ตัวนี้จะเป็น duo brake นะฮะ จะมีแผ่นสักหลาดนะฮะ อยู่ด้านใน ทั้งหมด สาม แผ่นนะฮะ สำหรับตัวเบอร์ สี่พัน นี้ก็จะ รับน้ำหนักได้ถึง สิบเอ็ด กิโลนะฮะ แผ่นที่สอง แล้วก็ แผ่นที่สามนะฮะ ทางโรงงานก็ได้ทำการเคลือบจาระบี ไว้เรียบร้อยแล้วนะ โอเค ราคาพันต้นๆนะครับ ใช้ได้ทั้งงานหน้าดิน และงานทะเลนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเรา มาดูด้านในกันเลยฮะ ตัวนี้ลูกปืนอยู่ที่สามบวกหนึ่งนะฮะ ลูกปืนอีกหนึ่งตัวก็คือตัวกันตีกลับนะฮะ ก็จะมีสามบอลด้วยกัน นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นแขนเสียบนะฮะ แต่น็อปแต่น็อปนี่ไม่ใช่นะครับน็อปนี่ผมซื้อมาแต่ง นี่ครับลูกปืนจะอ่าสามบวกหนึ่งขาเสียบ เรามาไล่ถอดกันเลยครับ ตัวนี้แกนคลิกเสียงจะเป็นพลาสติกนะฮะ พลาสติก เรามาไล่เลยกัน ตัวนี้รอบเขาอยู่ที่ ห้าจุดแปดต่อหนึ่งนะครับ เพราะเป็นเบอร์ สี่พัน เอช จี แตกต่างกับเบอร์ สี่พัน ปกติ คือ เบอร์ สี่พัน ปกติเนี่ย รอบอัตราทด ratio เนี่ย อยู่ที่ ห้าจุดสอง ต่อหนึ่ง ตัวนี้ ratio อยู่ที่ ห้า จุดแปด ต่อหนึ่งนะครับ จะหมุนเร็วขึ้น ทำการรื้อนะครับ ตัวนี้แกนจะเป็นอลูมิเนียมนะฮะ ถือว่าราคาโอเคเลยครับ สวายแข่งได้ หน้าดินได้ ทะเลได้ หมุนลื่นครับ ขึ้นชื่อว่าชิมาโน่นี่แข็งแรงแน่นอนนะครับ ลาย roller ก็ แข็งแรงนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามา รื้อกันต่อ ตัวนี้สามารถอัปเกรดได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ดู ว่า ตรงบูชพลาสติกเนี่ย จะมีกี่จุด หลังจากนั้นเราก็สั่งลูกปืนมานะครับ วัดขนาดใช้วีเนียร์วัดขนาดแล้วก็สั่งตามขนาดมาใส่ได้เลยครับ ตรงนี้ นี่ต้องเรียงให้ดีๆนะฮะ แต่ถ้าน้าๆทำการรื้อเนี่ย แนะนำว่าให้ถ่ายวิดีโอไว้จะดีที่สุดครับ เพราะบางจุด อาจจะ หลงหลงลืมลืม ใส่ผิดไม่ได้เลยครับ เนี่ยแถบถอด น็อตตูด body ออก ครับ มีน็อตตูด body ก็จะมีน็อต อีกสองจุดนะฮะ ที่ต้องที่ต้องไขออก ตรงนี้ต้องจำให้ดีนะฮะ น็อตที่ใส่มานี่รัดกุมมากนะครับ ดักทุกจุดเลย นี่ครับต้องจำไว้ว่า มันอยู่ตรงตำแหน่งไหน ตัวนี้ผมจะทำการอัดจาระบีเพิ่มไปนิดนึงนะฮะ น้ำมันนี้หยอดลูกปืนก็หนึ่งหยดครับ ไม่ต้องใช้เยอะ ค่อยๆไล่กันไปครับ นี่ครับ ตัวนี้จะมีหน่วง กันเหวี่ยงเลยฮะ หน่วงเพื่อเหวี่ยงออก เมื่อไขน็อตครบทุกจุดแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดฝาออกมานะฮะ ครับ ตัวนี้จะมีแท่งเหล็กเล็กๆนะ <coughs> จะมีแท่งเหล็กเล็กๆเนี่ย แต่ไม่ทราบว่าไว้ทำอะไรเดี๋ยวเรามารื้อด้านในนะฮะ ว่า ไว้สำหรับทำอะไร นี่ครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมกันนะ นี่ครับ ลูกปืนตัวที่หนึ่งนะฮะ นี่ครับ จะอยู่ตรง แขนหมุนด้านซ้ายมือ นี่ครับ แกนเฟืองเนี่ยอย่างดีนะครับ ชุบจาระบีไปเรียบร้อยนะฮะ นี่ครับ body โครงสร้าง แท่งเหล็กนี้น่าจะเอาไว้คุมเฟืองตัวนอนนะ นี่ครับ คุมเฟืองตัวนอน เดี๋ยวเรามาแกะ body ด้านในเลยครับ ครับ น็อตขาแกน แล้วก็ดึงขาแกนออกนะ ปัญหาลอกขึ้นมืออยู่ที่ปัจจัยตัวนี้เลยครับ แกนชักครับ มีทรายเข้าไปหรือ ไม่เรียบนั่นเองนะฮะลอกขึ้นมืออยู่เนี่ยอยู่ที่เหล็กตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กอลูมิเนียมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน ครับ เฟืองก็จะเป็นอลูมิเนียมนะฮะอลูมิเนียมเงิน นี่ครับ ตัวฟันเฟืองนี้ก็คมมากครับละเอียดมาก ครับ นี่ครับ body ด้านใน แต่ตรงนี้น่าจะ น่าจะ up ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะดูว่าเป็นบูชหรือลูกปืน นี่ครับอ๋อเป็นลูกปืนนะครับ จะเป็น ลูกปืนอีกหนึ่งตลับ นี่ฮะ ก็ หนึ่งสอง ครับ ครับลูกจุดของลูกปืนเนี่ยก็จะมี นี่ครับตัวซ้าย body หนึ่งนะฮะแล้วก็ตัวฝั่งแขนหมุนหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ตัวที่สามนี้จะอยู่ข้างในนี้ อยู่ตรงลูกปืนตีกลับเนี่ยครับอีกหนึ่งลูกนะครับเป็นหนึ่งสองสามนะครับแล้วก็บวกหนึ่งก็คือ ตัวการตีกลับตัวนี้นะฮะ นี่ฮะตัวการตีกลับอีกหนึ่งนะครับเป็นสามบวกหนึ่งนะครับ โอเคครับ ถือว่าคุ้มนะฮะ ผมไปเล่นปลาสวายเนี่ย ยี่สิบสามสิบตัวนี้โหนสบายเลยครับ ตัวเบอร์ สี่พัน เอช จี นะครับขอแนะนำเลยครับ น้ำหนักอยู่ที่สามร้อยห้ากรัมนะครับไม่หนักมาก นะครับ body กาไฟลูกปืนสามตลับกันน้ำเค็มน่าจะกันน้ำเค็มเลยครับสเลดอลูมิเนียมสวยอย่างดีครับราคาพันต้นๆนะครับ คุ้มครับ ขอบคุณครับ